สายชนแม่กลองเหมือนดังละอองน้ำตก ใสดังกระจก เปรียบดัง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพรกฐินเทศค่ะ กลุ่มที่1นะคะ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่แม่น้ำสายหนึ่งนะคะ ซึ่งหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของผู้คนเมืองสามน้ำมาช้านานค่ะ นั่นก็คือแม่น้ำแม่กลองนั่นเองค่ะ
สายชนเชี่ยวนักแพ้
แม่น้ำแม่กลองเป็นแม่น้ำสายหลักที่เกิดจากการรวมตัวของแม่น้ำแควใหญ่และแควน้อยจากกาญจนบุรี ไหลเลื้อยลงมาผ่านจังหวัดราชบุรี ก่อนที่จะออกสู่อ่าวไทยที่จังหวัดสมุทรสงคราม หรือเมืองแม่กลองแห่งนี้ ด้วยความที่เป็นเมืองสามน้ำ คือน้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็ม ทำให้เป็นเมืองที่มีลักษณะพิเศษทางวัฒนธรรม ชีวิตของคนที่นี่ถูกบังคับให้ปรับตัวเข้ากับรูปแบบของธรรมชาติ ในฤดูน้ำหลาก น้ำจะพัดพาตะกอนดินและธาตุอาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์ มาจนถึงปากแม่น้ำ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของสัตว์น้ำ จนแม่กลองกลายเป็นเมืองแห่งอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อ ส่วนการเกษตรเองก็มีลักษณะเฉพาะ คือเป็นการเกษตรแบบสวนยกล่อง ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับระดับน้ำขึ้นน้ำลงตามจันทรคติ อาชีพส่วนใหญ่จึงเป็นการทำสวนมะพร้าว นาเกลือ นากุ้ง ประมงชายฝั่ง รวมจนถึงการท่องเที่ยว เราลองไปคุยกับผู้คนในเมืองแม่กลองกันดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมืองแม่กลอง ท่านผู้ชมรู้สึกถึงมนต์เสน่ห์ของแม่น้ำแม่กลองกันบ้างหรือยังคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือธรรมชาติที่เราจะต้องช่วยกันดูแลรักษาไว้ ถ้าไม่มีแม่น้ำแม่กลอง วัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คนริมฝั่งแม่น้ำก็จะหมดไปนะคะ และสรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะสูญหายไป ช่วยกันร่วมมือดูแลรักษาแม่น้ำแม่กลองของเราไว้ให้อยู่คู่กับเราไปตราบนานเท่านานนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราก็คงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ